เนี่ยต้นจากนะคะ จะมี มันจะประกอบไปด้วยยอดจาก อันนี้คือยอด จาก อันนี้คือยอดจากนะคะ อันนี้คือยอดจากนะลูก ยอดจากตรงเนี้ยก็คือใช้ไปทำผลิตภัณฑ์ยาสูบได้นะคะ อันเนี้ยคือยอดจากจะเอาส่วนนี้ไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ตับจากที่ใช้มุงหลังคานะคะ ก็จะใช้ใบแก่นะคะ ใบแก่เนี่ย อันนี้ก็คือใช้ทำตับจากมุงหลังคาได้นะคะอันนี้คือใช้ห่อขนมจาก มียอดจาก มีใบในส่วนของที่สามารถเอาไปห่อขนมจากได้ อันนี้ใบแก่ใช้ทำตับจากมุงหลังคานะคะ แล้วก็ ถ้าถามว่าอันนี้คืออะไร อันนี้เขาเรียกพงจากหรือพรจากนะคะ อันนี้ก็คือมันจะมาจากส่วนนี้แหละ แต่ว่ามันก็คือเหมือนว่าส่วนเนี้ยมันก็เมื่อถึงระยะเวลาของมันมันก็จะหักโค่นไป มันก็จะเหลือแค่นี้ นะคะ ค่ะ นะคะ ก็คือ เนี่ยค่ะ สับใบออกมานะคะ อันเนี้ย เอาใบออกมาก็จะเป็นใบลักษณะแบบนี้ ทีนี้ ในการเอาใบออกมาเนี่ย สังเกตไหมทำไมพี่สับ ใบจากไกลจังทำไมไม่แค่นี้เสียดาย ตรงนี้ เนาะทำไมไม่สับแค่นี้ ถ้าพี่สับแค่นี้ นิดเดียวพี่เสียดาย นะที่เหลือไว้นิดนึง อันนี้พี่สับไว้ก่อนหน้านี้ ดึงไม่ออก นะคะ ดึงไม่ออก เราต้องเว้นช่วง แล้วพอดึงถ้าสมมติดึงออกมาแล้ว ดึงออกมาแล้วอะ เนี่ย มันจะคลี่ออกมาไม่ได้นะคะ ก็เลยไม่ต้องเสียดาย นะคะ ไม่ต้องเสียดาย เป็นระยะห่างให้พ้นตรงนี้เขาเรียกว่าขั้วจากอะค่ะ หูจากหรือขั้วจากนะคะ ให้พ้นระยะตรงนี้ เห็นไหม ออกง่าย แล้วก็ตรงนี้คลี่ออกได้ในขั้นตอนต่อไปที่จะเป็นการนำเอาเยื่อของจากเนี่ยค่ะ ออกมา มันก็จะง่ายนะคะ มันไม่ติดขั้ว มีใครอยากลองสับไหม
ประโยชน์ของใบจากมีหลากหลายมากค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การนำมาทำใบจากเพื่อใช้สูบบุหรี่ ส่วนนี่คือโรงอบใบจากค่ะ ใช้สำหรับอบใบจากให้แห้งในวันที่ไม่มีแดดหรือในกรณีที่ต้องการใช้ใบจากแบบเร่งด่วน ส่วนนี้คือช่องทางในการใส่เชื้อเพลิงที่ใช้ในการอบค่ะ ใบจากที่ผ่านการอบแล้วจะเปลี่ยนจากสีเขียวอ่อนเป็นสีเหลืองนวล กลิ่นของใบจากจะมีกลิ่นที่หอมอ่อนๆค่ะ อีกหนึ่งประโยชน์ของใบจากคือการนำมาห่อขนม เรียกว่าขนมจาก ที่เรียกว่าขนมจากเพราะขนมห่อด้วยใบจากค่ะ ในส่วนของขนมจากมีส่วนผสมได้แก่มะพร้าวขูด น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดง แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเหนียวดำ และน้ำค่ะ ในการปิ้งขนมจากจะใช้ไฟกลางในการปิ้งและพลิกกลับไปกลับมาเพื่อให้สุกได้ทั่วถึงค่ะ